เฮ้ย นี่คิง
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสติ๊กแล้วก็การใส่ยางที่มันเป็นแบบหัวกลมนะครับ เราจะมีแหวนโอริงให้นะครับ 2 ตัวที่ใส่ไปแล้วก็อีก 2 ตัวเพื่อสำรองให้นะครับ แล้วก็ยาง 2 เส้น เป็นยางสำเร็จถ้าใส่แล้วพร้อมใช้งานเลย ผมไม่มีตัวที่จะมา รีวิวอีกเพราะว่ามันยังไม่แกะเอาตัวนี้ละกันครับ การใส่นะครับ การใส่ยางเนาะ จะมาสอนการใส่ยาง นี่ครับ แหวนที่เรา เป็นแหวนยางนะครับ ประมาณนี้ หัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนพวกที่เป็น เจ้าตือโป๊ยไก่ นี่ครับ พระเอกของเรา มาบ่อยเหลือเกิน นี่ครับ มันจะเป็น นี่ครับ มันจะเป็นน็อตที่เราจะสามารถที่จะหมุนได้หมุนออกได้ แล้วก็เป็นมันคีบยางมันก็จะง่ายนะครับ แต่สำหรับตัวที่จะมารีวิว มันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ดีไซน์ที่ใครจะชอบนะครับ แต่ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันครับไม่ยาก คือการใส่แล้วก็ดันตัวนี้ ให้มันเข้าไปอยู่ใน นี้ให้ได้แล้วก็แต่งให้มันสวยๆหน่อย นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ผมใส่แล้วนะครับ แล้วก็ดึง ให้มันมาอยู่ทางเดียวกัน ลืมบอกว่า เราต้อง ดันตัวนี้นะครับ ให้มันถอยมาอยู่สักรอบนึง จะพอดีสวย นี่ครับ รอบหนึ่งก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านที่เรา จะดึงนี่ครับ เห็นไหม กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แล้วก็ดันตัวนี้เข้า มัน ทางมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ครับ ให้ด้านหน้าสวยๆ ไม่รู้จะพอเข้าใจกันไหม นี่ครับ พอเราหมุน มันก็จะเข้ามาแบบพอดีรอบเลยครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็กลัวมันหลุด ผมก็กลัวครับแรกๆ แต่พอยิงๆไป มันไม่หลุด นี่ครับ ยืดสุดแรงแล้วครับ ไม่หลุด แต่ดึงต้องดึงฝั่งนี้นะครับ ไม่ใช่ไปดึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้อยู่แต่ไม่ มีโอกาสที่มันจะหลุดเหมือนกัน ตัวนี้เป็นสแตนเลส 440 นะครับ 440C เป็นงานดีไซน์ประมาณนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 259 บาท ส่งฟรีเหมือนเดิม มีปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ชุดที่จะได้ก็ เป็นยางสำรอง 2 เส้น แล้วก็แหวน ยางแหวน โอริง 4 เส้นนะครับ แล้วก็เป็นลูกเหล็ก อีก 20 ลูกนะครับ ให้ลองไปใช้งานกันดู ลูกเหล็ก 8 มิล ถ้าใครจะซื้อเพิ่มก็มีขายครับ ถุงละ100 บาทครับผม ถุงละ100ถ้าสั่งไปพร้อมกันก็ ส่งฟรีครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งต่างหากก็มี ค่าส่ง 40 บาทนะครับ มีลูกดิน 9 มิลด้วยนะครับ ลูกดินเผา ดินเผา 9 มิล ถุงละ100เหมือนกัน ครึ่งกิโลก็ประมาณ 550 ลูก ถึง 580 ลูก ส่วน ลูกเหล็กก็ประมาณ 220 ถึง 240 ลูก แล้วแต่มวลนะครับ โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะครับ รอบนี้ได้มา 10 ตัว ก็ทยอยสั่งให้มันได้หลายๆรุ่นเพื่อที่จะ รองรับ ความหลากหลายของลูกค้านะครับ บางท่านอยากได้แบบนั้น บางท่านอยากได้แบบนี้ ก็พยายามที่จะหามาให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ ได้เลือกซื้อกันว่าชอบสไตล์ไหน ใครชอบเล่นเป็นไง โอเค คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับผม รีวิวตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่นอื่นเดี๋ยวจะนำเข้ามารีวิวให้ชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ